สวัสดีครับ พวกเรากล้อง
กล่องสี่เหลี่ยม Channel
Channel รายการที่จะนำเรื่องราวภายในกล่องนะครับ มาส่งต่อให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ
หากทุกท่านคิดว่ารายการของพวกเราสนุกมีความรู้และอยากจะส่งต่อ
ก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์
Subscribe
และที่สำคัญอย่าลืม
กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับ ก็พวกเราขอเกริ่นนำก่อนเลยครับว่า อีพี
อ่า
นี้เป็น อี พี แรกของพวกเรานะครับ
อี พีแรกอีพีที่หนึ่งเลยนะครับผม
โอเคครับ แล้วเราก็สัญญาว่าจะทำลงคลิปนะครับ
E
จะทำคลิปแบบต่อเนื่องนะครับ
อ่า
พยายามทำให้ต่อเนื่องที่สุด ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ในหัวข้อวันนี้คือ
หัวข้อรางวัล Nobel Prize นั่นเองนะฮะ
อ่า
อีพี แรกของพวกเราเนี่ย พวกเราจะทำเกี่ยวกับรางวัล Nobel Prize
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนน่ะ หลายๆคนเนาะคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้ยินคำว่ารางวัล Nobel Prize รางวัล Nobel Prize และก็รางวัล
อืม
Nobel Prize แต่เราอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมีรางวัล Nobel Prize ให้กับคนที่แบบ
เออ
คิดค้นอะไรที่มันแบบเวอร์วังอลังการแบบมนุษย์ต่างดาว
เออ มันเป็นรางวัลอะไร รางวัลกีฬาสีหรือเปล่าครับ หรือว่ารางวัลอะไร
เออ
รางวัลทำงานดี
อันนั้นก็ไม่ใช่
อ่า เห็นไหม
เราจะมาพูดถึงว่ารางวัล Nobel Prize เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีที่มายังไง
ครับ
โอเค เรามาเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม อย่างแรก ประวัติก่อน
รางวัล Nobel Prize เนี่ยเกิดขึ้นมาจากชายที่ชื่อว่าอัลเฟรดเบิร์นฮาร์ดโนเบล
อ่า
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก
ครับ
ที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน
ครับผม
อ่า เขาเนี่ยเป็นทั้งนักเคมี
ครับ
วิศวกร แล้วก็เป็นทั้งนักประดิษฐ์
ครับ
และก็สิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้เขาร่ำรวยจนแบบมหาศาลเป็นมหาเศรษฐีเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้กันถ้าผมพูดชื่อมันออกมา มันก็คือดินระเบิดไดนาไมต์
มันเหมือนกับดินน้ำมันไหมครับ
อ๋อ ไม่เหมือนครับ
<laughs> ไม่หาไม่หา
ห้าบาทสิบบาทไม่เอา
ไม่หานะ
<laughs> โอเค ดินระเบิดไดนาไมต์ ซึ่งไอ้ที่ช่วงที่เขาทำดินระเบิดไดนาไมต์เนี่ย มันอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
อืม แน่นอนว่าพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ทั้งระบงระเบิดเนี่ยเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก
เป็นที่ต้องการอย่าง อืม
เขาก็เลยได้ขายแล้วก็ผลิตอะไรพวกนี้ออกมา ทำให้เขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
แต่แต่ชื่อเสียงของเขาเนี่ย ไปในแง่ลบไหม
แต่ ใช่ แต่ชื่อเสียงของเขาเนี่ยไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนได้ชื่อว่าเป็นพ่อค้าวิญญาณ
อ่า
อืม เป็นแบบพ่อค้าวิญญาณ เพราะว่าไอ้ระเบิดที่เขาคิดขึ้นมาไดนาไมต์เนี่ย มันนำไปสังหารผู้คนในช่วงสงครามโลกเนี่ย มากมายมหาศาลอย่างที่เราแบบ
โอ้โหขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยอะ
คิดไม่ถึง
ขนลุกเลยอ่ะ โอ้โห
อืม ปวดขี้แน่นอน
<laughs> ไม่ใช่ ขนลุกจริงๆ ก็เท่าที่ผมได้อ่านในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็เขาบอกว่าเนี่ยนายอัลเฟรดโนเบลเนี่ยเขาไปอ่านข่าวเจอว่าเออมีหนังสือพิมพ์เนี่ยพาดหัวข่าวเขาว่าแบบเป็นพ่อค้าวิญญาณ แล้วก็พูดหัวข้อข่าวพูดถึงเขาเนี่ยไปในทางที่ไม่ดีเขาเลยอยากที่จะให้สังคมโลกเนี่ยมองเขาในแง่ที่ดีนะครับ เขาก็เลยเกิดรางวัลตัวนี้ขึ้น
อืม
อ่าอันนี้เสริม
ซึ่งพอเขา ได้คิดว่าเออตัวเองควรที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้กับโลกเนาะให้กับ
ครับ
มนุษยชาติเขาก็เลยได้เขียนพินัยกรรมฉบับหนึ่งขึ้นมาซึ่งมอบเงินที่เป็นมรดกของเขาเนี่ยมหาศาลเนี่ยมอบให้กับมูลนิธิโนเบลเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับผู้คนที่มีศักยภาพที่มี
อา อา
ความฉลาดม
อืม
ี
ความเชี่ยวชาญเนาะ
ความเชี่ยวชาญ
อาในแต่ละด้าน
ในแต่ละด้านที่แบบว่าเป็นแบบ
ครับ
the best ในสิ่งตรงนั้นเนาะ
อา The best ใช่ ๆ
ทีเนี้ยรางวัล Nobel Prize เนี่ยในช่วงยุคแรกๆเนี่ยจะมีมอบให้กับสาขาเลยหนึ่งคือฟิสิกส์
อาฟิสิกส์
สาขาที่สองเคมี
ครับ
สาขาที่สามสรีรวิทยาหรือว่าทางการแพทย์สาขาที่สี่เนี่ยวรรณกรรม
สี่ ครับ
และสาขาที่ห้าสันติภาพแล้วพอในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อย
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าเนี่ยจะมีเพิ่มเติมในสาขาเศรษฐศาสตร์ขึ้นมา
อืม อา
ผมลืมบอกไปว่า Nobel Prize เนี่ยเริ่มจัดตั้งกันในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า
อา
แล้วก็เริ่มมอบรางวัลแรกในในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งอ่า
อา วันที่เท่าไรครับที่เขาให้รางวัล?
เขาจะมอบรางวัลให้ทุกปีในช่วงระยะเวลาวันที่สิบจะในวันที่สิบเนี่ยเป็นเป็นวันที่พิเศษอย่างหนึ่ง
สิบ ธันวา
สิบธันวาคมมาเป็นเป็นวันที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า
เป็นวันคริสต์มาส
ไม่ใช่ <laughs> วันที่สิบเนี่ยเป็นวันที่อ่าคล้ายกับวันเสียชีวิตของอัลเฟรดโนเบลอ่าก็คือ
อา เหมือนกับเป็นการไว้อาลัยให้เขาด้วยเนาะ
ใช่เป็นการไว้อาลัยให้เขาด้วยแต่ว่า
ทำบุญครบรอบวันตาย
อ่าแต่ว่าทุกถ้าจะบอกว่าให้รางวัลโนเบลทุกๆปีเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เพราะว่าการที่จะให้คนคนหนึ่งคิดแบบ
อืม ผลงานที่โดดเด่นออกมาเนาะ
ผลงานที่โดดเด่นออกมาแบบมีผลกระทบต่อมนุษยชาติเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่เป็นเรื่องยาก
ใช่ กว่าจะได้นวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ หนึ่ง อย่างเนี่ย
อืม
มันยากพอสมควรนะ
มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเขาก็เลยแต่ว่าเขาจะมีข้อกำหนดขึ้นมาว่าห้ามเกินห้าปีอ่า
อืม อ๋อก็คือถ้าสมมุติว่าปีนี้ไม่ได้
เว้นได้
ก็คือเว้นไปเรื่อย
เว้นไปปี
ๆ ปีนี้ก็ยังไม่ได้อีก ก็คือครบ ห้า ปีปุ๊บ ต้องได้ ต้องมีแล้วต้องมีหนึ่ง
ต้องมีสักคนหนึ่งนะ
สักหนึ่งรางวัลเนาะ
อ่าทีเนี้ยในการมอบรางวัลโนเบลเนี่ยทุกสาขาเลยยกเว้นสันติภาพเนี่ยจะมอบที่บ้านเกิดของโนเบล
อา
ก็คือที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน
ครับ อืม
ส่วนถ้าเป็นสาขาสันติภาพเนี่ยเราจะมอบเราจะมอบที่กรุงออสโลที่ประเทศนอร์เวย์
อา
อ่า
แล้วก็มี มีข่าวแบบนิดหนึ่งที่จริง ๆ อะมันจะมีสาขาคณิตศาสตร์ด้วยอา
อ่า
มีเพิ่มเติมนิดหนึ่ง แต่ที่ไม่มีสาขาเนี้ย เพราะว่าอะไรครับ?
จริงๆแล้วมันมันมันเป็นแค่ข่าวลือเนาะก็ยังไม่มีการยืนยันทางด้านประวัติศาสตร์หรือว่าปีหลักฐานที่แน่นอนแต่ว่ามีข่าวลือมาว่าอัลเฟรดโนเบลเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีคนที่มีผู้หญิงที่รักมากๆเลยอ่าแต่ว่าด้วยความที่ผู้หญิงของเขาเนาะหนีเขาไปมีชู้ซึ่งชู้ก็ไม่ใช่ใครก็คือนักคณิตศาสตร์
ข่าวลือเนาะ อา อา อาเขาก็เลยแบน
อ่า อ่านักคณิตศาสตร์ก็เลยโดนแบนจากโนเบลออกไปโดนแบนโดยจี
อ่า
เอ็ม ที่ชื่อว่าอัลเฟรดโนเบลนั่นเองนะฮะ
<laughs> ก็ทำไมก็เขาเป็นเจ้าของกองทุนนะนะ
<laughs> อ่าใช
เออ่แต่จริงๆข่าวเรื่องนี้ก็พวกผมก็นำมาจากอาจารย์ในมหาลัยนะที่พวกผมศึกษาอยู่ครับ
อ่า ใช่
อาจจะเป็นจริงหรือว่าเขาอาจจะพูดเล่นกันผมก็ไม่รู้แหละ แต่ก็มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับรู้กันนะครับ
อืม แต่ขอบอกกันก่อนนะว่าพวกเราเนี่ยกำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาลัยเนาะตอนเรียนตอนอะไรเงี้ยก็มีอาจารย์ได้พูดมาพูดมาเอ้ยมันก็แบบเราก็ฟังอยู่ผ่านๆแต่พอลองไปหาข้อมูลลึกๆดูแบบเฮ้ยในเว็บแม่งก็มีเขียน
อ่าในเว็บไซต์ก็มีเขียน
เออว่าเอ้ยมันข้อมูลมันตรงกันก็เลยแบบเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง
อ่า ถ้ายังไงก็ใครมีความคิดเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ
คอมเมนต์กับเราได้อืม
อ่า เสริมนิดนึงนะครับ ก็คือกองทุนโนเบลเนาะที่ อ่า เขาเขียนพินัยกรรมเนี่ยส่งมอบทรัพย์สินของเขาเนี่ยให้กับมูลนิธิกองทุนรางวัลโนเบลนะครับก็คือเขาให้จำนวนเงิน
อืม
สามสิบเอ็ด ล้าน
สามสิบเอ็ดล้านโครนหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณห้าห้าพันล้านบาท
หรือ ห้าพัน อ่า ห้าพัน ล้านบาทคร่าวๆนะครับ
อืม
โอเคครับ ซึ่งในการพิจารณาให้รางวัลเนี่ยเนาะ ก็คือแน่นอนล่ะว่าเงินรางวัลใหญ่ชื่อเสียงเงินทองขนาดนี้เนาะ เกียรติบัตรย่อมต้องมีการพิจารณาที่เป็นพิเศษหน่อย ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะสามารถได้รางวัลนี้ไปนะครับ
อืม
ก็คือการพิจารณาของเขาเนี่ยก็จะมีพิจารณาจากผลงานวิจัยเนาะ ผลงานวิจัยที่แบบว่าเด่นๆเลย แล้วก็ความอัจฉริยะ ความเชี่ยวชาญในด้านด้านนั้นนะครับ โดยวงเล็บไว้ว่าต้องโดดเด่นนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับมนุษยชาตินะครับ อืม ซึ่งผมขอยกตัวอย่างในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาได้มีการมอบ อ่า
รางวัลโนเบล
รางวัลโนเบลนะจริงๆมันมอบให้กับ
อืม
สอง สาขาด้วยกันก็คือมีฟิสิกส์กับเคมีนะครับแต่ผมขอพูดในสาขาเคมี
อืม
ก็คือได้รับทั้งหมด สาม ท่านนะครับ นักวิทยาศาสตร์ สาม ท่านที่ได้รับในสาขาเคมีนี้ แน่นอนว่าในผลงานผลงานหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะคิดได้จากคนคนเดียว ก็ต้องแบบเอาหลายๆความคิดหลายๆองค์ประกอบเนี่ยมาประกอบกัน กลายเป็นหนึ่งนวัตกรรมนะครับ ก็ทั้งสามท่านเนี่ยได้ร่วมกันนะครับ คิดแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออน จริงๆ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยมีใช้กันมานานแล้วนะแต่ว่า
อืม
สามท่านเนี้ยเพิ่งจะได้รับรางวัลโนเบลนะครับ จะเห็นได้ว่าการพิจารณาเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่แบบ
ใช่
ปุบปับจะได้เลยนะครับ มีผลงานปุ๊บได้เลย
ใช่
มันไม่ใช่นะครับ เขาต้องพิจารณาหลายองค์ประกอบด้วยกัน ซึ่งสามท่านเนี้ยผมขอยกเอ่ยนามมานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็คือนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันนะครับ จอห์นบีกุสอีนอฟนะครับ แล้วก็นักเคมีชาวอังกฤษนะครับ เอ็มสแตนลีย์ไรติงแกมนะครับ แล้วก็นักเคมีชาวญี่ปุ่นนะครับ อากิระโยชิโนะนะครับ อ่า สามท่านนี้ก็ได้รับรางวัล Nobel Prize ในปี อ่า ที่แล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า
อืมครับผม
อืม มาอ่าส่วนเรื่อง รางวัลที่ได้รับนะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งก็คือ เหรียญ รางวัลเหรียญทองคำครับเหรียญรูปโนเบลครับรูปอัลเฟรดโนเบลนะครับเป็นทองคำนะครับ ยี่สิบสาม เค น้ำหนักก็คือ สิบสาม บาท ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
อืม เยอะเยอะมากๆครับแค่เหรียญรางวัลโนเบลเนี่ยก็แบบมีมูลค่ามากๆ
อ่า ครับ
แต่ก็คงไม่มีใครขายหรอกครับเพราะว่ากว่ามันจะได้โนเบล
อ่า
รางวัลโนเบลมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบต้องฟันฝ่าอุปสรรคและแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ
เป็นเกียรติอะนะ
ยืนยันว่าคุณยืนอยู่จุดสูงสุดในสาขาวิชาที่คุณทำอยู่
อ่า ถือว่าเป็นเกียรติเป็นผมผมก็ไม่ขายนะเก็บไว้แต่ผมไม่รู้ผมอ่าไม่รู้ว่าทองคำ
เป็นเกียรติเป็นอย่างมาก อ่า
ยี่สิบสาม เค สิบสาม บาทเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้หาข้อมูลมาในส่วนนี้
อืม
ในส่วนต่อไปก็คือจะเป็นเกียรติบัตรนะครับเกียรติคุณนั่นเองครับแล้วก็เงินสิบล้านโครนหรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆเนี่ยสี่สิบสี่ล้านบาท
สี่สิบสี่ล้านบาทเลยนะฮะ
อ่าผมว่าเยอะเยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีทั้งชื่อเสียงนะครับสิทธิบัตรที่เขาได้จดแล้วก็รางวัลทั้งหมดนะครับจะถูกส่งมอบโดยกษัตริย์ประเทศสวีเดนนะครับซึ่งสถานที่ก็พี่โด่งได้พูดไปแล้วในตอนต้นนะครับ
ครับอ่า ใช่
อ่าเพิ่มเติมนะครับที่ผมไปหามาจากหาข้อมูลมาจากเว็บลงทุนแมนอันนี้คือผมสงสัยส่วนตัวไงว่าเอ๊ะเงินสามสิบเอ็ดล้านโครนหรือว่า
อ่า
ห้าพัน ล้านกว่าบาทเนี่ยถ้าผ่านมาเป็นร้อยปีมันควรจะหมดปะให้คนแบบจริงๆเขาให้เป็น่สี่ห้าร้อยคนแล้วนะที่ได้รับรางวัลนี้มา
อืมมันใช ใช่มันจริงๆมันควรจะหมดไปแล้วเนาะ
เออ อืมผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเขาเอาเงินมาจากไหนอีกหรือว่ามีการเขียนพินัยกรรมเพิ่มไหมอะไรยังไง
ใช่ ใช
อ่าซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยคำตอบก็คือเขาในมูลนิธิกองทุนโนเบลเนี่ยเขาได้มีการนำเงินเนี่ยไปลงทุน
่ ใช
จน่ทำให้มันออกดอกออกผลนะครับ
อืม
ซึ่งเขาได้ลงทุนใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตราสารทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตราสารหนี้แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็พวกกองทุนประกันความเสี่ยงนะครับจนทำให้ เงินจาก สามสิบ ล้านโครนหรือว่า ห้าพันสามร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับกลายเป็นเงินเนี่ยออกดอกออกผลเนี่ยกลายเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท
Nice.
อื้อหื
เยอะมากๆครับซึ่ง
อใช้ทั้งชีวิตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เงินที่เขาที่กองทุนบริจาคให้เป็นเงินรางวัลเนี่ยต่อหนึ่งปีนะครับมันเป็นแค่เงินแบบ ไม่ได้สะกิดขนเขาเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดใน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของเขาอ่ะขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับผมบอกเลยครับเขาให้เงินแค่นี้แสดงว่า
อืม
ตระกูลโนเบลเนี่ยรวยมากๆนะครับ
เป็นโคตรมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว
อ่าแต่รวยขนาดนี้ก็ยังไม่สู้สตีฟ จ็อบส์หรือว่าอ่าบิลเกตคนเหล่านี้เขาแน่นอนว่าเขาทำธุรกิจตลอดนะครับ
อืมโอเค
ธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจที่การตลาดดีมากเอ่อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมลืมพูดไปก็คือ อ่าคุณอัลเฟรดโนเบลเนี่ยเขาได้จดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์เนี่ยมากถึงสามร้อยห้าสิบห้ารายการนะครับไม่ใช่ว่าเขาคิดค้นแค่ไดนาไมต์แล้วเขารวยเลยนะแต่เขาแบบมีสิ่งประดิษฐ์ที่เขาจดสิทธิบัตรไว้เนี่ยสามร้อยห้าสิบห้ารายการซึ่งที่เด่นโดดเด่นมากที่สุดก็คือไดนาไมต์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทำให้พวกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเป็นความต้องการสูงสุดนะครับอืม
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม อืมครับผม อ่ะโอเคทีนี้ก็เนี่ยเป็นข้อมูลคร่าวๆที่เรารวบรวมมาจากเว็บไซต์ต่างๆหรือว่าที่เราอ่านมาหรือว่าที่เราเคยเจอมาในชีวิตเนาะเราก็มาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟัง
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยเราลองมา discuss กันดีกว่า
ครับผม
ก็อย่างที่เราบอกไปเนาะว่า รางวัลโนเบลเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครได้รับมันเลย
อ่า เป็นข่าวดีในประเทศไทย
เป็นข่าวดีให้กับเราว่าถ้าเราเองเนี่ย หรือท่านผู้ฟังเนี่ยที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยเกิดได้รับรางวัลโนเบลขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันจะมีทั้งเงินทองความมั่งคั่งชื่อเสียง
ชื่อเสียง อืม
และก็ทรงคุณวุฒิในประเทศของเราเลยทีเดียว
อ่าเพราะว่าในญี่ปุ่นมีตัวอย่าง
อ่า ใช่อย่างที่ผมเคยไปเจอข้อมูลในญี่ปุ่นท่านหนึ่งเนาะเขาแบบได้รับรางวัลโนเบลแล้วก็ในเมืองเมืองนั้นเนี่ยตั้งให้เขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกันเลยทีเดียว
อืมขนลุกอีกแล้ว ขนลุกอีกแล้ว
อืมครับ
<chuckles>
ทีเนี้ย นอกจากว่าเราได้รับรางวัลโนเบลแล้วเราจะได้เงินจากกองทุนโนเบลอีก ผมยังมีข่าวลือที่ได้ยินว่าเออ
ประเทศไทยก็มีการให้เงินด้วย
ประเทศไทยเราก็จะมีให้เงินอีกทบหนึ่งไปอีก
เท่าไหร่ครับ
โดยประมาณนะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณสิบล้านบาท
อืม ก็คือ
อืม
เงิน สิบ ล้านบาทจากไทยได้รับมาเข้ากระเป๋า
ใช่
แล้วอีก สามสิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ สามสิบเอ็ด ล้านสิ สี่สิบสี่ ล้านบาท
จากอ่า
จากสวีเดนเข้ากระเป๋าอีกทีนึง
ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีสาขาฟิสิกส์เคมีแพทย์วรรณกรรมแล้วก็สันติภาพไม่ใช่ว่าเอ้ยพวกเรียนวิทยาศาสตร์แล้วจะได้ มันไม่ใช่เนาะถ้าเราเป็นแบบพวกนักสันติภาพแล้วแบบ
อ่า ครับ อ่า
ทำอะไรที่มันแบบเขย่าโลกได้แบบ
อ่า
เปลี่ยนแปลงระบบนู่นนี่นั่นที่มันทำให้
โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะหรือว่ามีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ได้เนี่ย
โลกเกิดการเปลี่ยนแปลง ใช่
แน่นอนว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลโนเบล
ใช่
อ่า
ฮะ
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ
อ่า
สำหรับ อี พี แรกของพวกเราก็มีประมาณนี้
ครับ
ครับถ้าเกิดว่า อี พี ของเราเนี่ยคลิปของเรามีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกของพวกเราได้เนาะพวกเราจะนำไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อ่า ปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับ
ครับผม
ก็อยากจะบอกว่า อี พี นี้ อี พี แรกของเราอาจจะมีผิดพลาดเยอะหน่อยนะครับ แต่พวกเราตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำจ่ริงๆก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ
ใช ใช่
กดไลค์ให้พวกเราสักหน่อย เป็นกำลังใจนะครับ การกดไลค์เนี่ยไม่ได้ตังค์นะครับ แต่ว่าได้กำลังใจนะครับ
ครับผม
อ่า
สำหรับพวกเราก็
ขอ
ขอขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ มาส่งมอบให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ
ครับ
ถ้าเนื้อหามีประโยชน์
ถ้า
<laughs>
<laughs> เหี้ยเอ้ยมันจะได้อยู่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้กูเขิน
เล่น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 